โอ้โห เปิดหุ่นล่าสุด แอนชิลีผอมไปแซ่บมาก มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2564 อย่างแอนชิลี สกอต เคมิสนางแบบสาวสวยที่หลายคนต่างชื่นชอบ ทั้งทัศนคติที่ดี การมองโลกแง่บวก และความสวยทั้งภายในและภายนอกของเธอที่เหมาะกับมงลง โดยเธอเองก็ได้อวดหุ่นเสียผ่านอินสตาแกรมให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง และเธอก็หันมาออกกำลังกายดูแลสุขภาพมากขึ้น ล่าสุด สาวแอนชิลีได้หย่อนภาพเด็ดของตัวเองผ่านอินสตาแกรมแอนเคมิสมาในชุดบิกินี่ตัวจิ๋วสีขาว ขณะไปพักผ่อนหย่อนใจที่เกาะกูด โดยเธอโพสท่าสุดเด็ดอวดหุ่นแซบหุ่นสับบนที่นอนสีขาว ภาพนี้เซ็กซี่จนเลือดกำเดาแทบไหล แต่ก็หลุดโฟกัสเรื่องหุ่นของเธอ ผอมจนเห็นซี่โครง งานนี้แฟนคลับแห่กดไลค์และคอมเมนต์ชมความปังของเธอจนทะลักไอจีเลยทีเดียว ขอบคุณสำหรับการรับชมหากชอบข่าวของเรา อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารใหม่ๆที่จะมีการอัปเดตในทุกๆวัน ขอบคุณมากครับ